แรคคูน แรคคูนมองอะไรครับ ฮะ แรคคูนมองอะไรครับ อยากตะครุบ จิ้งจกเหรอ มองอะไรอยู่ที่หน้าต่าง ฮะ คุณมองอะไร คุณมองยายเหรอ <laughs> ยายบังแล้วเหรอ ยายบังเหรอลูก หืม แล้วคุณมองอะไรอ่ะ ไม่ มองอะไร ทำไมเป็นสีนี้ล่ะ หืมแล้วคุณมองอะไร ขอมือหน่อย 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 จ้องอะไรอย่างนี้หืม จ้องอะไรนักหนาครับ อะไร ตาดีจัง มองจิ้งจกเหรอ หืม มองตามดิ มองตามดิไม่คุณมองอะไร มีอะไรตรงนั้น มีอะไรอยู่ที่หน้าต่าง เห็นแต่หน้ายายในหน้าต่าง เห็นแต่หน้าเห็นแต่เงายายอยู่บนหน้าต่าง ไหน ไหนตรงไหนลูก ไหน ไหน หืม มองอะไร ตามไปดู ตามไปดูเห็นอะไร เห็นแล้วเงายายนะเห็นไหม เห็นไหมเงายายหอยียีในหน้าต่าง เห็นป่ะ มันหายไปแล้วจิ้งจก จิ้งจกตัวน้อยๆหายไปแล้ว ไปไหนล่ะ ไปไหนครับ จะไปไหนครับน่ะไปนั่งมองตรงนั้นอีกอะ สนใจมาก หน้าต่างน่ะสนใจ นั่งแหงนมองอยู่ละ ดูหน้าใกล้ๆดิ ดูหน้าใกล้ๆดิมองอะไร มองอะไรครับ มองอะไรครับไหนมันไม่เห็นอยู่ไหน เห็นแต่หน้ายาย ห้องตามไม่ทันแล้ว หาอะไรเนาะ หาอะไร เห็นมองอย่างนี้ยายไปแล้วนะ ยายไปแล้วนะ ไปนะ ดูตาแป๋วเลย ยายไปแล้วเด้อ